ก็บอกแล้วถ้าขายวัวขายเมียดีกว่าอันดับสามของมหาสารคามแต่ที่หนึ่งทุกสนามถ้าเราคุยกันแบบตามลูกผู้ชายเปิดอกคุย
สมาคม อ่า อืม
อ่าจะรู้ครับว่าวัวสวยวัวงามเป็นยังไง
ได้มาเพลงไหม
ลูกเกิดผมนู่นแม่มันครับ
เอาเหรอเอาด้วยแม่เหรอ
แม่มัน ก็คิดว่าจะไปทุกสนามแหละถ้าเขาเชิญเรานะมีแต่คนว่าโอ้ยใส่ไปทำไมวัวสีหน้า
เหรอ อ๋อยอดอาเซียนกับอินทรีเงิน
ใช่ครับผมวัวงามมาสีอะไรก็ได้ถ้าวัวงามต้องเน้นอย่างเดียวคือหูเป็นวัวหน้าหวานนะครับมันไม่ใช่วัวหน้านกแก้ว
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านสวัสดีครับพี่ตุ๊ก
ครับสวัสดีครับ
วันนี้อยู่ในป่าไม่ใช่ป่าธรรมดานะป่าวัวงามอยู่ประจวบคีรีขันธ์เดี๋ยวแหมคุยกับเจ้าของวัวเพลินๆคุยกับพี่ตุ๊กคุยกับคนอุดมการเลี้ยงวัวงามแล้วมันได้
ครับ
feel ตามมาดูชุดนี้เลยชุดทีเด็ดของประจวบเขาเลยพี่ตุ๊กสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่ตุ๊ก ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผม
เขาเรียกป่าถล่ม
ป่าทะลุมเหรอ
ครับ
อำเภออะไรตรงนี้
อ่าอำเภอสามกระทายอำเภอกุย
อำเภอกุยนะ
ครับ อำเภอกุยครับ
ประจวบเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์โทรเดี๋ยวเผื่อใครชอบ
ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งห้าสี่สี่ห้าเก้าสาม
ครับ อ่าใครอยากเข้ามาดูเดี๋ยวฟ้อง เฟซบุ๊กทั้งที่อยู่
อ่าหันหันหน้าไปทางนู้นไหมล่ะหัน
ผมใส่ลิงก์ไว้เดี๋ยวเราเดินเดินไปหามันก็ได้
ครับ
นะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้กับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ ผม ไม่อยากเชื่อเอางี้ดีกว่าไม่อยากเอ่ยว่าเขาเขาเคยประกวดแล้ว
ใช่ครับแชมป์สามสนาม
แล้วแพ้น่ะผม เลยเลยขอมาดูหน่อยพี่ตุ๊ก
ครับผม
มันแพ้ตรงไหนผมอยากเห็น
ฮะ
ตัวนี้มันแพ้ตรงไหนผมอยากเห็น
อ๋อก็ คือของเก่าไม่อยากเล่าเดี๋ยวมันไปกินใจกันเราดีๆกันแล้ว
อ่า ใช่ใช่น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
ซันนี่ครับ
อ๋อสวยไม่สวยขนาดนี้เดี๋ยวพาดูความ
<laughs> ครับ
ความงามของน้อง
ซันนี่ครับ
ซันนี่
ครับ
อันดับสาม
ครับ
สนาม
อันดับสามของมหาสารคามแต่ที่หนึ่งทุกสนาม
สมาคม อ่า แล้วก็ที่หนึ่งในใจเรา
ครับมันมันที่หนึ่งกี่สนามนะคมสัน สามสนามเหมือนกันครับ
ที่หนึ่งสามสนาม
ครับ
ที่หนึ่งในใจเราแต่ว่าไป
ไปแพ้มหาสารคาม
ไม่เป็นไรเรามาชมกันว่า
ครับ
มันสวยขนาดไหนมันจะแพ้จริงไหมหรือ
ครับผม
ยังไงดูกันครับนี่ ตอนนี้อายุเท่าไหร่น้องซันนี่
อ่าสิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนหมดนี่
ครับ
โอ้ โอ้วัววัวสิบสามเดือนแต่โอ้แต่หูหู หูสวยนะ
วัววัวไม่กินอาหารนะครับวัวผมไม่มีขุนอาหาร
เอ้าแล้วก็กินอะไรกินหญ้าเนี่ยกินหญ้าในป่าหญ้าที่
กินหญ้าอย่างเดียว ใช่ครับ
ที่เพื่อนๆที่น้องๆเขากินกันอยู่นี่นะ
ครับ
โอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวจะพาไปดูชุดนั้นอีกแต่ว่าให้นางเอกสักหน่อยนะตรงนี้หน้ามันคมอ่ะผมชอบบอกตรง
ครับ ครับ
สีมันคล้ายๆสี
อ่าลูกปลาเกียวครับตัวนี้ฮัตซันนี่ลูกปลาเกียวครับตัวแรกรุ่นแรก
อ๋อลูกปลาเกียวเหรอ อืมโอ้เป็นลูกปลาเกียวรุ่นแรกนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้แต่แต่ว่ามัน เฮ้ยมัน พี่ตุ๊กมันมันได้ที่สามใช่ไหม
ใช่ครับได้ที่สามของมหาสารคาม
โอ้โหนี่แต่เป๊ะมากเลยนะ
ใช่ครับผม
เฮ้ยแล้วแล้วต่อไปจะเอาไปประกวดอีกไหม
ก็โครงการก็อยากเอาไปเพราะเพราะเราอยากสนับสนุนวงการวัวอยู่แล้ว
อ๋อถูกต้องชนะแพ้เราไม่
ครับ เราไม่ไม่เป็นไรแล้วเพราะเราถือว่าเรามีของดีอยู่ในมือ
ตรงจุดนั้น อืมแต่แต่ว่าแต่ว่าน้องน้องน้องสวยนะเนี่ย
<laughs> ครับ
น้องซันนี่เหรอ
ครับซันนี่ครับ
โอ้แต่แต่หูโคตรๆเลยนะผมบอกเลยตัวนี้
ใช่หูยาวเจ็ดสิบเซนครับ
อืม
ผมวัดแล้วยาวเจ็ดสิบเซน
หูยาวมาก
ใช่ครับ
คมคมดั้งอ่ะผมชอบดั้งคมคมดั้งเนี่ยเนี่ยดูดู
อ่าวัวตัวนี้มันมันถ้ากันจริงๆเขาเรียกว่าเป็นเป็นวัวเป็นวัวงามนะไม่ใช่เป็นวัวทรงเนื้อครับ
เนี่ย อ่าใช่ใช่เป็นวัวก้างงามดูดูดู
อ่าถ้าคนดูวัวให้เป็นคือต้องดูว่ามันเป็นวัวงาม
เออนี่นี่นี่ดูดูดู
ถ้าวัวทรงเนื้อมันจะเรียกเหมือนหมูหมูสองชั้นไอ้สองสัน
อ่า
ครับนี่มันเป็นวัวงาม
โอ้โหดูทรงทรงยืน
กระบาลมันจะสวยหน้ามันจะเป็นวัวหน้าหวาน
อ๋อ
ครับมันไม่ใช่หน้านกแก้ว
พี่โอ้โหนี่ดูดิ พี่ตุ๊กเราไปประกวดมันยืนแบบนี้ไหม action แบบนี้เลยไหม
แบบนี้ครับ
โอ้โหมัน
แต่มันจุงมันจุงมันไม่ค่อยเดิน
อ๋อแต่โอ้ตัวสง่าดูดูดิ
ครับสวยครับตัวเนี้ยผมบอกได้เลยครับว่า
โอ้สวยสง่านะ พี่ตุ๊กได้มาแพงไหม
ฮะ
ได้มาแพงไหม
ลูกเกิดผมนู่นแม่มันครับ
เอ้าเหรออ๋ออ๋อด้วยแม่เหรอ
แม่มัน ครับแม่ครูโจครับของครูโจ
อ๋อเดี๋ยวพาไปดูแม่ อ๋อเดี๋ยวพาดูโอ้นี่ลูกเกิดเหรอ
ใช่ครับก็ผมถึงบอกว่าเราจะโทษพ่อวัวอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูแม่วัวว่ามันให้ลูกเก่งไม่เก่ง
อ่า โอ้ตัวนี้ตัวนี้เก่งครบเลย
แต่แม่มันท้องอ่าซูเปอร์มาริโอครับน่าจะเก่ง
อ๋อพี่ตุ๊กลูกลูกคออย่างนี้
ครับ
ขายไหมเนี่ย
ไม่ขายครับห้าสิบยังไม่ขายเลย
ขายสักหน่อยนะ จริงเหรอห้าแสนไม่ขายเหรอ
<laughs> ครับ ไม่ขายครับผมก็พูดไปงั้นแหละแต่ไม่มีใครก็มาซื้อหรอกวัวโบ๊ท
โอ้ ใช่ใช่ ใช่ก็เออก็ก็ก็คนไม่อยากขายอ่ะใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
พี่ตุ๊กถามจริงแล้วถ้ามีคนให้เอาไหมห้าแสนเนี่ย
ไม่ขายครับ
เหรอ
ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ก็บอกแล้วถ้าขายวัวขายเมียดีกว่า
เอาอีกแล้วคลิปนี้ก็ยังจะคงขายเมียอยู่ครับนี่ใครอย่าไปให้เมียเขารู้นะครับเนี่ย โอ้โหนี่ดั้งคมเลยอ่ะ
ใช่ครับวัวตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า
โอ้ผมชอบมากเลย
ถ้าเราคุยกันแบบตามลูกผู้ชายเปิดอกคุย
อืม อืม
อ่าจะรู้ครับว่าวัวสวยวัวงามเป็นยังไง
อืมโอ้แต่แต่ดั้งดั้ง
ครับ
ดั้งคมเนาะ
เอาเถอะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าไอเราพูดไปเดี๋ยวหาเราโม้ไงมัน
ใช่เดี๋ยวเราว่าเราโมอีก
ใช่ครับ
โอ้แต่แต่บอกตรงผมผมชอบ ผมชอบหู
ยกยกก่อนเร็ว
เนี่ย เนี่ยหูเราหน้าผมแล้วโอ้แล้ววัว
ยก
กินหญ้าไม่ไม่ผอมอ่ะคิดดูแล้วกัน
ครับ
ก็จะเหมือนตัวคลิปคลิปคลิปตัวผู้ตัวนั้นอ่ะเนาะ
ใช่ครับวัวผมกินหญ้าหมดเลยอาหารน้อยเพราะว่าผมจะเน้นเน้นหญ้า
อืมโอ้โหโคตร โอ้โหโคตรเลยนะเนี่ยกี่กี่เซนนะหูมันอ่ะ
เจ็ดสิบครับ
ป๊าดนี่นี่
เจ็ดสิบเซนครับ
นี่ปีหน้านี่มันเมตรแน่นอนเนี่ย
ครับก็กล่าวว่าออกได้อีกสนามเดียวอีก
อืมอ๋อแล้วก็จะเอามาทำเนื้อตัวผสมเหรอ
ใช่ครับก็กล่าวว่าปีนี้ก็คงจะจบแล้ว
อ๋อจะไปสนามไหน คิดว่า
ก็ ก็คิดว่าจะไปทุกสนามแหละถ้าเขาเชิญเรานะ
อ๋อใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
สิงห์บุรีไปไหมไป
ก็
ไปให้ภาคกลางดูสักหน่อย
ไปไปครับไปไปถ้าเขาเชิญเราเราไปถ้าเขาไม่เชิญเราก็ไม่ไป
อ๋อพี่ตุ๊กแรกเกิดมันสีดีเลยไหมเนี่ย
แรกเกิดมันเป็นสีสีออก เหลืองๆครับ
อ๋อคือเรารู้เลยว่าจะต้องคายโบ๊ทใช่ไหม
ครับเขาบอกมาทุกคนเพราะผมเรื่องสีผมไม่เก่ง
โอ้แต่ว่าโอ้เก่งโอ้ตัวนี้เก่ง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 
ครับ ครับ
คือตอนนี้เขาเขาขาดอะไรขาดความคุ้นเหรอหรือไง
เขา ผมไม่ค่อยได้เล่นไงครับ
อ๋อ
ผมไม่ค่อยได้เล่น
เรามีอาชีพหลักอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับเขา
ถูก ไม่ธรรมดานี่ดูวัวตัวนี้
แต่ไม่เล่นยืนแบบนี้มันก็จัดว่าใช้ได้
เฮ้ยนี่จริงๆผมว่าวัวตัวนี้ถ้าเป็นสาวจะเป็นวัวที่
อ่าวัวตัวนี้นะครับถ้าถ้าอยู่ในฟาร์มใหญ่อ่ะมันจะอีกราคาหนึ่งเลย
ที่หลายคนอยากได้อ่ะ อืมถูกต้อง
มันจะไปเยอะ
และถ้าท้องนะ
ใช่ครับวัวตัวเนี้ย
เพราะว่าบอง ยอมรับว่าเป็นวัวที่ที่หน้าหวานปากเผาสวยอะดูดิ
มันมันเหมือนไอ้ตัวนี้ไหมครับอ่า
สวยมาก
มันมีแม่วัวอยู่ตัวหนึ่ง แม่ไอ้ ไอ้เพชรพันล้านอ่ะ
อ๋อไอ้คาร์บอมคาเวียร์น่ะนะชุดนั้นน่ะเนาะ
คาเวียครับครับ
เออใช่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 แต่แต่กระดูกมันมันดีกว่านะ
ใช่ครับ
กระดูกมันยาวกว่าคาร์บอมคาเวียร์นะ
ไอ้ไอ้นี่มันวัวยังเล็กเดี๋ยวให้มันโตก่อนครับเรา
เนี่ยเห็นไหมเออตัวนี้กระดูกดีกว่านะกระดูกกระดูกเนี่ยดูดิเวลามันยืน
ใช่ครับ
action แบบโอ้โหแล้วขาวสะอาดสวยอะ
วัวตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเราดูกันเล่นตามสภาพนะไม่เกี่ยวนะ
สีเดียวกับน้ำทิพย์อะ อืม
ถ้าลงแกนแชมป์มาผมก็อยากจะลงแกนแชมป์
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
ถ้าเราเล่นตามสายเก่าคือต้องดูวัวเป็นว่า อ่าเป็นวัวทรงวัวเนื้อหรือเป็นวงทรงวัวงามไง
อืม ถูกต้องถูกต้องนี่เราประกวดวัวงามกันประมาณนั้นนะ
ใช่ครับ ครับ
เราก็ต้องดูความงามด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ความสมบูรณ์ผมว่าเขาเขาโอเคอะตอนเนี้ยตอนเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับ แต่คนเขาบอกว่ายังไม่อ้วนแต่นี่มันเป็นวัวงามมันจะอีกทรงหนึ่ง
ใช่ถ้าเป็นวัวงามแล้วมันเป็นแม่พันธุ์ด้วยมันจะอ้วนเยอะไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ตัวเมียเออเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย
มันมันรับกระบาลไง
ใช่ใช่อู้แต่สวยสวย
หน้าตามันรับกระบาลหมดเลยครับ
ว่าไปดูผมว่าผมสนับสนุนให้ไปงานสิงห์บุรีเลยนะ
ครับ
ลุ้นแกนแชมป์
กลัวจะสู้เขาไม่ได้อะเรามันวัวเรามัน ฟาร์มเล็ก
อ๋อฟาร์มฟาร์มเล็กฟาร์มเล็กๆแต่ที่เยอะแล้วเนี่ย โอ้โหสวยน้องซันนี่ดูให้ดีฝากติดตามด้วยเนี่ยตัวนี้อย่าพลาดเลยอย่าพลาดเลยแต่ว่าผมถามจริงๆ ไม่ขายเหรอ
ๆไม่ขายครับ <laughs> ก็ขายวัวขายเมียครับ
ทำไมอ่ะ เออเซนเซอร์อันออสนะครับนี่
ครับ ไม่ต้องเซ็นเซอร์
ได้เซ่เหรอโอ้โหสวยมากเลยน้องซันนี่อ่ายืน
ครับ
action นี่จริงๆแล้วฝึกแล้วเขาโอเคนะ
ครับ
ที่ผ่านมาพี่ตุ๊กไม่ค่อยมีเวลา
ไม่ได้ฝึกครับผมไม่ค่อยได้ฝึก
โอ้โหนี่ วัวงามภาคใต้ครับ
ครับ
ผมให้เลยว่าเป็นเบอร์ต้นๆของของประเทศด้วยนะกับวัวสีนี้จริงๆนะคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ
ครับ
ถ้าถ้าเล่นเผาหน้าเผาตาเผาปาก
คือเผาปากมันสวย
ได้ ใช่ใช่สวยสวย
ผมบอกได้เลยครับตอนนี้ครบครบเครื่องทุกอย่าง
อืม พี่ตุ๊กบีดเองกับมือ
ครับก็ผมใส่ปลาเกลียวตัวแรกเลยมีแต่คนว่าโอ้ยใส่ไปทำไมวัวสีนาค
อืมเนอะ แต่ออกมาไม่น่าใช่ไหม
<laughs> ออกมาไม่น่าครับ
เออเนี่ยแต่พอออกมาแล้วมันพอมันแบบนี้มันสวย
ใช่ครับเราเราเราอย่าไปคิดครับเพราะว่า เราเล่นวัวงามสีอะไรก็ได้
อืมอืมอืม
ถ้าออกมาสวยคือใช้ได้หมด
ใช่อ๋อจำไว้นะครับจำไว้จะประกวดอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันงามมันประกวดได้หมดนะ
วัวงามนะเราอย่าไปคิดอะไรครับ ใช่ครับวัวงามมาสีอะไรก็ได้ถ้าวัวงามต้องเน้นอย่างเดียวคือหู
อืมอืมนี่นี่นี่อ๋อ
<laughs> เลือดชิดไม่ชิดช่างมัน
อย่างพี่ตุ๊กบอกต้องเน้นที่หู
ใช่ครับถ้าไม่เน้นหูก็ต้องเล่นวัวเนื้อครับ
ดูดูหู ใช่ใช่จะเอาดูดูดูหูซะก่อนนี่ไม
ตอน่นี้อ่ะยืนดีๆ
พลาดพลาดได้ไงเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ได้แชมป์มาตลอด
ครับคำสั่นถ่ายรูปหน่อย ปล่อยปล่อยตัวแม่มันก็ได้
ต้อนรับก็ได้ สายก็เข้าดีเหลือเกินครับนี่คนดังครับงี้แหละ
<laughs>
ดังเป๊ะเลยนะ
ครับ
สวยๆจำให้ดีน้องซันนี่นะครับดูที่ได้งานอ่ะตามดูได้ที่งานประกวดที่สนามประกวด
ครับ
หรือเข้าเข้ามาที่คอก คอกแห่งนี้ได้นะครับนี่
ครับผม
เออนี่โอ้โหเป๊ะเลยเป๊ะเลยดูดิ
เนี่ย
นี่นี่ action ได้ให้ดูกัน
ครับ
ยาวๆสบายๆเลยครับกับวัว
กระบาลสวย
ประจวบตัวนี้เนาะ
ดังเรื่องสวยมันเป็นวัวหน้าหวานนะครับมันไม่ใช่วัวหน้านกแก้ว
สิบเท่าไหร่นะสิบเท่าไหร่เดือน
สิบสามเดือนครับ
โอ้สิบสามเดือน
ย่างสิบสี่เดือน
ปีหน่อยๆโอ้
ครับ
โอ้โห
มันเป็นวัวหน้าหน้าหวานครับ
อืม อืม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 แม่เดี๋ยวถ้างั้นพี่ตุ๊กเราแวบไปดูแม่ซะหน่อย
เนี่ยแม่มันตัวนู้นครับ อ่ะ
นี่นี่โอ้โห action ครับนี่คนนี่ก็คือตากล้องมืออาชีพนะครับนี่จ้างมาถ่ายโดยเฉพาะครับเนี่ย <laughs> นี่แม่เขากับน้องเขาใช่ไหมอ๋อไม่ใช่น้องไม่ใช่น้อง
ถ้าอ่า ไอตัวนี้น้องไอหูผิดหวังครับลูกมาริโอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้หูหวังอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวมาดูแม่มันก่อน
ครับ
นี่คือแม่มันแม่มัน แม่ตัวเมื่อกี้นะครับนี่
เออนิ่งนิ่ง
พี่ตุ๊ก ใส่ปลาเกียวนี่เสี่ยงไหมตอนนั้นคิดที่สีนี้นี่
อ่าตอนนั้นใส่เสียงไหมคือผมคิดอย่างเดียวว่าสีอะไรก็ได้ขอให้ออกมาสวย
อ๋อ นี่คือแม่ของตัวเมื่อกี้ไซส์ไหนนะ
อ่าไหนครับ
นี่เนี่ยเนี่ยตัวตัวเขาเนี่ย
ไอ้นี่มันผมซื้อครูโจมาเขาบอกว่าแม่มันเป็นสายอินทรีเงิน
ผมว่าอยู่หน้าดูดั้งมันนะ
ครับ
กับมันมันก็เลยส่งผลไปถึงไอ้ไอ้ตัวซันนี่นะดั้งมันนะเนาะ
ใช่ครับผมใช่ใช่ครับผม
คมปิดเลยอะเนี่ยเดี๋ยวดู
อ่าแม่มันเป็นลูก
อ๋อ
ยอดอาเซียน
อ๋อยอดอาเซียนกับอินซีเงิน
ใช่ครับผม
โอ้ดั้งคมปิดเลยแล้วตาเติมไม่ต้องห่วงเลยเนาะ
ครับ ครับเรื่องตาผม
ใครเป็นคนตัดสินใจเลือกให้นี่วัวตัวนี้
อ๋อผม เห็นในรูปของครูโจผมก็ซื้ออ่าผมขายให้เสียนี่ไปโคตัวนึงเสียดายมากตัวนั้น
อืม
ที่ไปถ่ายทำเมื่อวานนะเหมือนกันนะ
อ๋ออ๋อพี่สามารถเหรอ
นั่นแหละ
แม่เขาเหรอหรือว่าตัวไหน
ไม่ใช่ครับวัวสาวซื้อครูโจมา
อ๋ออ๋อบัวสาวน้องเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าวัวสาวซื้อมาคู่นี้แหละซื้อมาคู่กัน
อ๋ออ๋ออ๋อขายไปแล้ว
ครับ
ตัวสวยๆนั่นหรือมั้งผมว่า
นั่นแหละครับตัวแดงใหญ่อะ
อ่าแดงใหญ่ๆตัวนั้นน่ะอ๋อ
นี่นี่นี่ลูกลูกมาริโอครับ น้องไอหูผิดหวัง
อ๋อ อันนี้ลูกมาริโอน้องไอ้หูผิดหวังเหรอ
ใช่ครับ ครับ สองเดือนครับ
เออแล้วนี่แม่มัน
นี่แม่มันครับ
โอ้
แม่มัน
แม่ดำนะ
ครับ
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดให้อีกคลิปหนึ่งอันนี้คือชุดนี้คืออันนี้คือแม่นะครับแม่ของน้องซันนี่ชื่ออะไรนะแม่มัน
แม่มันชื่อน้ำหวานครับ
ชื่อน้ำหวานเนาะกับ
ครับ
ซันนี่ตัวนั้นนะครับอ่าทางนั้นคลิปนี้ขอบคุณมากครับทุกขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับ